นี่ก็เป็ดนะคะ เป็ดพันธุ์เนื้อกับพันธุ์ไข่ค่ะ พันธุ์ไข่เอาลงวันที่ 5 มิถุนาค่ะ อันนี้พันธุ์เนื้อประมาณ กำลังเข้า 3 สัปดาห์ค่ะ กำลังใหญ่นะคะ อันนี้กระจอบแต่ละมาน่ะหาเป็ด น่ะ ไปเบิ่งกบนะคะ กระโดดหนี กระโดดหนีหมดแล้ว ตัวนี้ตัวผู้ค่ะ ตัวผู้ ตัวแม่จะสีออกขาวๆ แน่ ตัวผู้จะลายจุด ตัวน้อยกับตัวแม่นะคะ